เครื่องผสมแป้ง Happy Bakery ขนาด สามสิบ ลิตร รุ่น วัน เอช พี Mix สามสิบ เปลี่ยนให้การตีแป้งทำเบเกอรี่เป็นเรื่องง่าย กับเครื่องผสมระบบไฟฟ้า เพียงแค่เสียบปลั๊กแล้วใส่แป้ง เติมส่วนผสม ก็จะได้เนื้อแป้งคุณภาพที่สามารถทำเบเกอรี่ได้หลากหลาย รวดเร็วทันใจ อ่างผสมทำมาจากสแตนเลสคุณภาพ ขนาดความกว้าง ห้าสิบ นิ้ว สามารถใช้ตีแป้งได้ครั้งละ สิบสอง กิโลกรัม ช่วยประหยัดเวลา และเป็นผู้ช่วยในการทำเบเกอรี่จำนวนมาก มีปุ่มการใช้งานที่ง่าย ปรับแรงปั่นได้ สอง ระบบ Slow และ Speed มีปุ่มหยุดกระทันหันเพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน สามารถใช้กับไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ รับประกัน หนึ่ง ปีฟรีค่าอะไหล่ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ หก สาม เก้า สี่ สอง ห้า ห้า สอง แปด